พอได้คลายร้อนครับพี่น้อง ต้องขอบคุณพี่น้องชาว ตลาดภูมากเลยครับ ไปกันต่อครับพี่น้อง วันนี้เก็บบรรยากาศให้ชมหลายๆอรรถรสเลยครับพี่น้อง
ครับโชคดีครับโชคดีโชคดี
วนเข้ามาในซอยผ่านในมาชุมชนผ่าน
นะครับโชคดีโชคดีนะครับ
ตลาดในซอยครับพี่น้องในชุมชนครับ
ค่อยๆนะลูกค่อยๆค่อยๆ
ก็อาจจะทุลักทุเลนิดหน่อยครับพี่น้องเพราะว่ามี
โชคดีนะจ๊ะพี่จ๋าโชคดีนะจ๊ะ
ทั้งคนทั้งรถสวนเข้าออกครับพี่น้องเป็นชุมชนครับ
วันนี้เราอยากสร้างความสนุกสนานครับพี่เราก็เลยเข้ามายังตลาดระวังระวังแฉระวังแฉ มองเนี่ยมองบนหน่อยดิ
ตอนนี้ก็วนแห่เข้ามาในตลาดในชุมชนแถวสะพานตลาดโพครับพี่น้องไม่ทราบว่าชื่อตลาดอะไรครับ
เดี๋ยวบิดทางขวาหน่อยให้เข้าไปนิดนึงลูก คนไทยครับรัฐบาลดูน่าสงสารนี่แหละคนไทยที่แท้จริงครับ สู้สู้สู้ ไทยรักชาติ
วันนี้มีทุกอรรถรสครับพี่น้อง ก็ขอมีความสุขในการรับชมทุกท่านนะครับ
เราจะให้ใครมารบกับเราไม่ได้
หนทางยาวไกลครับพี่น้อง
ชาติไทยขอเสียงคนไทยหน่อยเว้ย
ชมกันไปยาวครับ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ตามสไตล์ช่องมหา Channel ครับพี่น้องถ่ายทำทรหดมากครับ
คิดทองให้ได้ทอง
ตั้งแต่ต้นงานยันจบงานเลยครับพี่น้อง
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญขอให้เจ้า
ทุกๆงานที่ผ่านมาครับหามรุ่งหามค่ำก็มีครับ เพื่อเก็บภาพบรรยากาศงานบุญมาฝาก FC สายบุญสายแห่รับชมนะครับ
ให้เจ้าภาพ
และก็ที่สำคัญได้อนุรักษ์ประเพณีไทยของเราด้วยครับ ให้รับชมไปทั่วโลกครับ
จะเป็นบา งานนี้ดีไหม คิดทองให้ได้ทอง คิดทองให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ตามตลาดตามซอยที่แห่เข้ามาก็จะมี
ขอให้
ชาวบ้านมาร่วมทำบุญติดกันเทศเทียนพรรษาครับ
ทุกคน รวยรวยกันทุกคนครับไม่มีคำว่าจนแน่นอนหาเชนเนตไปที่ไหนมีแต่คนรวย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 ขอเสียงคนรวยหน่อยเว้ย
ให้ชมบรรยากาศไปตลอดเส้นทางครับ
เสียงนี้ที่ดังท่านเอ่ยจงฟังราเชนสักหน่อย อย่ารีบอย่าหา ว่าคลอยราเชนมีน้อยให้สร้างสีสันขอผ่านตรงนี้ก่อนนะจ๊ะแม่จ๋า รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะแม่จ๋า
ทุลักทุเลนี่นะครับพี่น้องเพราะว่า
พ่อจ๋าที่น่ารักกันทุกๆคนนะครับ
ซอยแคบครับ วนแห่เข้ามาในตลาดนะครับ
รอราเชนตรงนี้แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ก็มีรถสูงเข้าออก
เรามาด้วยใจจากวันนี้เราวิ่งด้วยใจ
เยอะมากครับพี่น้อง
ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดด้วยใจครับอยากให้พ่อแม่พี่น้องสนุกสนานครับ ผมเลยลุยมาตลอดทางขอเสียงคนสู้หน่อยเว้ย อย่าไม่ไหวแล้วเว้ย อย่าไปอย่าไป
หนูเสียดายเหล้าที่พี่ถือ เจ้าของเหล้าดีๆนะ ไม่ได้หกหมดแก้วนะ
ช่องมหา Channel ครับช่อง YouTube ครับ ช่อง YouTube มหา Channel ครับ มหา Channel ครับผมเข้าไปดูครับเดี๋ยวเจอพวกเรา ครับ แห่วนเข้ามาในซอยชุมชนในตลาดแล้วก็วนออกมาครับ เพื่อให้ญาติโยมสองฝั่งข้างทางทำบุญติดกันเทศ ต้นเทียนพรรษาครับพี่น้อง
ไหวรุ่นไหวรุ่น สาวสาวไหวรุ่นเว้ยขอเสียงหน่อยเว้ย
ร้อนๆแบบนี้ ต้องเจอสายฝนซะหน่อย เสียงหน่อยสายเสียงอยู่ไหน
เมืองไกลถึงบ้านน้องจะข้ามไปโน่
แปลว่าอะไร
ว้าวแน่
เฝ้าแน่เฝ้าแน่
ที่เรายังไม่เลิก
บ้านเฮามา
ไปถอยหลังลูก ระวัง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 ออกขวาออกซ้ายหน่อยซ้ายซ้าย
ตอนนี้ก็ออกปากซอยถนนใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปวัดนางชีต่อครับ
เยี่ยมเยี่ยม แม่จ๋าคนที่ฝากอยู่ช่วยกันร้องเพลงหน่อยนะจ๊ะแม่เอ๋ย เห็นเมื่อกี้มองผมอยู่ตั้งนานแล้ว จำได้นะเนี่ยว่าเป็น เขาเรียกอะไรกัน
ครับผม พี่น้องทีมงานกทม ก็เป็น FC มหา Channel ครับ เป็นเพื่อนในเฟซนะครับจำได้ก็เลยทักทายครับ
เดี๋ยวไหวแล้วเว้ยขอเสียงคนบนรถเมล์หน่อยเว้
ผู้โดยสารบนรถเมล์ก็เอามือถือมาถ่ายทำนะครับ <laughs>
ย แม่จ๋าเสียงดีน่าดูเลย แม่บอกกูยังไม่ได้พูดเลย ขอบคุณรถเมล์นะครับนี่ครับเป็น เดี๋ยวไปวัยรุ่น
อายุ 5 ปี
ขอบคุณขนมหวานๆครับโอ้โหอร่อยน่าดูเลย
คิดถึงนานแล้วเลยใช่ไหมเจอความรักครั้งแรกก็เคยได้ลุ้นอยากจะเจอเนื้อคู่ถ้าดังจะเจอเนื้อตัวก็ต้องสนุกอยู่เรื่อยไป
คนกลับประเทศ
ตอนนี้ก็วนออกมาตรงใต้สะพานตะพูแล้วครับ เดี๋ยวก็จะมุ่งหน้าไปวัดนางชีครับพี่น้อง ระยะทางก็น่าจะประมาณ2 กิโลโดยประมาณครับ จากใต้สะพานตะพูไปครับ สนุกสนานครับ
วัยรุ่นฟันน้ำนมหัก วัยรุ่นฟันน้ำนมหักหนีก็เรื่องนี้ถ้าบอกวัยรุ่นฟันน้ำนมไม่ได้เพราะว่า
ตลอดเส้นทางก็จะมีน้ำเปล่า standby ครับ พอได้ใครร้องครับพี่น้อง เมื่อกี้ตามซอยก็มีน้ำ โอเลี้ยงแจกครับ แล้วก็แนมเฮลบอยด้วยครับ
ไม่ใช่ละอันนี้ก็พรุ่งนี้
ใจเราคงต้องจากลา เวลา แต่พอแล้วเราก็ลาจากไป ถ้าจะตกทำตัวตกอยู่ได้ไหมไม่ต้องมีใครมา เขาไม่ทำให้เธอต้องหนักใจ ไม่ต้องมาทำมาทำให้งานฉันไม่ต้องมองกันวันนี้ จะไม่หาเลย
ตอนนี้ก็เก็บบรรยากาศท้ายขบวนอยู่ครับ
ใจแล้วก็
หัวขบวนก็อยู่ในหน้าโน้นนะครับพี่น้อง ก็จะสลับกันไปนะครับ
มาเข้ามานี่ อาจารย์จะปลุกเสกให้ ไม่ใช่วันนี้มาเล่นโกอาจารย์ราเชนเนตนะครับก็ขอบคุณช่างภาพที่รักอาจารย์ราเชนน่าดูนะครับไม่ต้องห่วงครับ ไปไหนเจอกันเราพบกันครับคุณงามความดีฝากไว้ครับขอบคุณทุกคนครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกางร่มให้ไปอ่ะร่มหรือยังลูก ร่มไม่มีกางปลอมไปก่อน ขอบคุณครับแดนเซอร์ที่ตามมาตั้งแต่เมื่อเช้านี้ไปตามถึงบ้านแล้วไปเคาะประตูเรียกอาจารย์ราเชนอยู่ไหนอยู่นี่ค่ะ
วันนี้ก็มาเจอพี่น้อง FC ในพื้นที่ครับหลายๆท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องทีมงานกทม พี่น้องทีมงาน ขบวนแห่หลายๆทีมงาน แล้วก็พี่น้องชาวตลาดภูครับ มาถ่ายทำก็จะเป็นประจำครับ คุณหน้าคุณตาก็เป็นอย่างดีครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:30นะครับพี่น้อง แดดกำลังจัดเลยครับ ตอนนี้ก็เก็บบรรยากาศท้ายขบวนอยู่ครับพี่น้องหลังรถแห่ครับ
สวัสดีแม่ค้าทุกคนครับวันนี้เราสนุกสนานกันเด้
รถติดครับพี่น้องคนเยอะครับขบวนยาวครับ
อ
เลยยังไม่มีโอกาสไปเก็บภาพบรรยากาศ
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
หัวขบวนครับ
อยู่ที่ไหน ขวัญใจที่ถูก แม่พี่ทูลถ้าเริ่มเรียนรู้แล้วมาตรงนี้หน่อยลงมาตรงนี้หน่อย เธอยืนยันและเป็นหนักเป็นนะ ตีเป็นจะหวนมาใหม่และเนี่ยไหน ยายเธอลืมสัญญา ที่เคยต้องนอน จะเหลือหัวเก่า ที่เคยสัญญา แต่ที่เดียวนะที่ชอบมาแล้วช่วยตาตา วันนี้ไม่ยอมถอยเด็ดขาดครับลาเชนเทศสู้ตายจ้า ทำอะไรกันเอ่ย ขอเสียงสามชาติจงเจริญหน่อย
ตอนนี้ก็มาถึงสามแยกพุทธกาศครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงวัดแล้วครับประมาณสัก กิโลกว่าครับ